ดูสิเขากำลังกินอยู่ ก็คือหนอนมะนาวหางติ่ง Oh my god! โผล่ขึ้นมา ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้อยู่กับช่อง Sinonae Channel เย้ วันนี้เราจะมา รีวิว สัตว์เลี้ยง exotic น่าจะมีบางคนที่กลัวสัตว์เลี้ยงชนิดนี้ ทุกคนอาจจะถามแล้วว่ามันคือตัวอะไร นั่นก็คือ หนอนนั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็คือหนอนมะนาวหางติ่ง มันก็จะมี2แบบนะครับที่เขาให้มา อันนี้ผมก็สั่งมาจาก Facebook บ้านหอมหวนนะครับ ถ้าเป็นชุดเล็กอะครับเขาจะให้มา8ตัว แต่ผมสั่งชุดเล็ก ผมไม่รู้ชุดใหญ่อะ ว่ามันให้มากี่ตัว วิธีการเลี้ยงนะครับ พอเขาให้มาเราก็ต้องจัดตู้เองนะครับ นี่ถ้าเป็นของตู้เล็กครับ เราอะก็ต้องเอากระดาษทิชชู่นะครับ ปูข้างล่างครับ แล้วก็เอาตะข่ายที่เขาให้มานะครับ ใส่ไว้ตรงนี้เห็นไหมโฟกัสไหม ที่ตรงนี้ครับที่มันเป็นตะข่ายสีเขียวๆครับ ที่เป็นกระเป๋าน้ำตรงนี้นะครับ นี่ทุกคนก็ใช้หรือไม่ใช้ก็ได้นะครับ
Okay.
เพราะมันอะเป็นที่ที่ให้ใบที่น้องกินหรือว่าใบมะกรูดนะครับ ตอนนี้ชอบกินใบมะกรูด ให้ก้านมันปักลงไปตรงนี้นะครับ เพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นไม่ให้มันแห้งเกินไป แล้วเราก็ต้องฉีดสเปรย์ด้วยนะครับ นี่คือสเปรย์น้ำต้องใช้น้ำที่ไม่มีคลอรีนนะครับ ต่อไปผมจะมาดูความน่ารักของหนอนกันนะครับ
Okay.
ทุกคนอาจจะว่าเฮ้ยเฮ้ยหนอนน่ากลัวน่ากลัวเดี๋ยวดูคลิปนี้ไปคุณอาจจะหลงรักหนอนไปเลยก็ได้อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูหนอนกันใกล้ๆ ตอนนี้ก็ถึงเวลาฉีดน้ำพอดีเลย ผมต้องฉีดน้ำให้มันชื้นอยู่ตลอดเวลานะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะมาฉีดเลย อ่ะเดี๋ยวผมจะเปิดตรงนี้ให้ทุกคนดูด้วย ตรงนี้ เอ้ย แน่นมากครับนี่ การจัดตู้ก็ ง่ายๆนิดนึงโอ้ตัวนี้ตัวเล็กผมเริ่มกลายเป็นสีเขียวแล้ว ต้องล้างมือให้สะอาดก่อนนะครับ ถ้าจะจับ เจ้าหนอน นี่ครับ คือหนอนมะนาวหางติ่งนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราก็จะเก็บน้องไว้ที่เดิมก่อน นี่ก็คือ2,000ที่เขาให้มานะครับ เป็นพันนี้ เป็นพันหนอนมะนาว ผีเสื้อหนอนมะนาวกับผีเสื้อหางติ่งธรรมดานะครับ นี่มันจะมี2,000นี่ อันนี้ก็คือเป็นแบบวงจรชีวิตของหนอนนะครับนี่ แล้วตรงนี้ก็คือคู่มือการจัดตู้หรือการเลี้ยงนะครับนี่ ที่มันเป็นไม้ที่ผมยกขึ้นไปให้ดูเพราะให้หนอนปีนเล่นนะครับเขาก็ให้มาผมไม่ได้ไปเก็บเองไม้เราอาจจะมาอ่านวงจรชีวิตของหนอนนะครับก็เริ่มจากผีเสื้อนะครับมาวางไข่ที่ต้นมะนาวแล้วไข่ก็กลายเป็นหนอนระยะที่1ระยะที่2ระยะที่3ระยะที่4ระยะที่5นะครับจะมีแค่ระยะที่5นะครับระยะที่5ก็จะเป็นตัวเขียวๆแบบที่เราเห็นที่ผมยกขึ้นมาเมื่อกี้แล้ว
Okay.
4-5 วันแรกอ่ะน้องอ่ะก็จะกินเก่งมากเลยนะครับมันแทะใบไม้คืนเดียวนี่คือหมดแล้วอ่ะถ้าทุกคนอยากเลี้ยงก็เดี๋ยวไปสังเกตพฤติกรรมของน้องกันถ้าเราเอาหูไปฟังใกล้ๆเนี่ยมันอ่ะก็จะได้ยินเสียงเหมือนกินยังได้ยินเสียงอยู่ไหม ยังได้ยินเสียงมันกินอยู่เลยมันกำลังกินอยู่ครับนี่ วันๆมันเอาแต่กิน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 ครับ แล้วไป step ที่5แล้วก็เตรียมเข้าดักแด้นะครับแล้วก็เป็นดักแด้แบบสมบูรณ์แล้วก็กลายเป็นผีเสื้อแล้วก็หมุนวนไปเรื่อยๆนะครับ วงจรชีวิตก็เหมือนกันแต่สีตัวอาจจะไม่เหมือนกันนะ ถ้าทุกคนสังเกตดีๆสีตัวของน้องหนอนก็จะไม่เหมือนกันโอ้ขึ้นมา2ตัวแล้วอันนี้พันธุ์เดียวกันหรือเปล่านี่ ขอดูก่อนนะครับ นี่2ตัวแล้วครับ นี่เดี๋ยวเราจะ จับเขาเลยเพราะ นี่เราล้างมือมาแล้วนะครับ เราต้องใช้ความเบามือมากๆในการจับน้องหนอน นะครับโอ้ย ไปกิ่งไม้นี่ นี่นี่เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เยี่ยมมีหนอนจากข้างบน นะเดี๋ยวเราจะปล่อยเขาไปที่เดิมแล้วกัน เกาะตรงนี้ลูก อ้าวมันไม่ยอมลงง่ายๆด้วยนะครับหนอนพวกนี้ถ้าท่านผู้ชมอยากเลี้ยงก็ไปซื้อใน Facebook นะครับบ้านหมอหวนได้เลยนะครับ นี่ หนอนเขาก็ให้เลือกพันธุ์ครับว่าจะเอาพันธุ์อะไรเอาอะไรอย่างเงี้ยครับเขาไม่ได้สุ่มพันธุ์มาให้อันนี้ผมเลือกพันธุ์เองพันธุ์นี้ผมชอบเพราะมันตรงนี้มันเหมือนตาตรงที่มันเป็นตรงเนี้ย ตรงที่มันเป็นตรงเนี้ยครับมันเหมือนตา แบ๊วๆน่ารักน่ารักอะน่ารักอะ แล้วหนอนมะนาวหางติ่งนะครับ ผมเพิ่งมาดูตอนเช้านะครับมันมีเหมือน หนวดสีแดงๆงอกออกมาอย่างนี้แล้วมันสามารถหลุบเข้าไปเหมือนตาหอยทากได้เลย โอ้ถ้าใครกลัวหนอนอาจจะอยากเลี้ยงหนอนอาจจะชอบหนอนขึ้นมาได้เลยนะครับถ้าดูคลิปนี้สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับบ๊ายบาย